สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนปลานิลนะคะ ปลานิลก็ได้มาจากที่คุณสามีไปตกปลามาได้นะคะ ได้สองโต เฮาก็เลยทำการเฮ็ดน้ำยาขนมจีนปลานิลกินนะคะ โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เลย เฮาก็ใส่ตะไคร้ลงไป ใส่พริกแห้ง ใส่หอมแดง แล้วก็ใส่น้ำ พอทุกอย่างสุกแล้วนะคะ เฮาก็มาตักปลานิลออกไว้นะคะ แล้วก็แยกพริกแห้งกับหอมแดงออก เพื่อเฮาสิเอาไปปั่นนะคะ เฮาก็เอาใส่เครื่องปั่นนะคะ ปั่นแป๊บหนึ่งนะคะ ปั่นบ่โดน ปั่นเสร็จปุ๊บนะคะ แล้วเฮาก็เอามาเทใส่หม้อ แล้วก็เอาน้ำใส่ แล้วเอาไปตั้งไฟนะคะ จากนั้นเฮาก็มาตำกระชายใส่ปลานิลนะคะ ตำ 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 อ๋อ มีเด็กน้อยอยากมาตำซอยนะคะ นี่ค่ะ บอกคุณแม่คะ ขอหนูทำช่วยหน่อยค่ะ ลาวอยากเป็นแม่ครัวตัวน้อยนะคะ ก็เลยให้ลาวตำ ตำ ตำ นี่ค่ะ ตำ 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 พอตำเสร็จกะตักไปใส่หม้อที่เฮาตั้งไว้นะคะ แต่ตอนใส่หม้อนี่บ่ได้ถ่ายค่ะ พอดีไฟดับ นี่ค่ะ เฮาก็ตักออก เสร็จแล้วเฮาก็มาล้างผักนะคะ ตอนที่ใส่ในหม้อเนี่ย ข้างนอกมันมืดนะคะ พอดีไฟดับ <laughs> เลยบ่ได้ถ่ายนะคะ อันนี้ถ่ายตอนเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เฮาก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ แล้วก็ใส่ผงนัว ใส่เกลือนะคะ เสร็จแล้วเฮาก็เด็ดใบมะกรูดใส่นะคะ แล้วก็ชิมเบิ่งว่าแซ่บบ่ แล้วก็นี่ค่ะ เฮาก็มาลองชิมเลยค่ะนี่ เอาข้าวปุ้นมาหนึ่งติ้ว ตักน้ำใส่นะคะ น้ำแกง น้ำแกงนัวนัวค่ะ เทหาดลงไปค่ะ นี่ค่ะ โอ้ เป็นตาแซ่บ เห็นแล้วก็น้ำลายไหลเลย เสร็จแล้วเฮาก็ใส่ผักของเฮาที่เฮาเตรียมไว้นะคะ ก็มีผักสะระแหน่ แตงกวา ถั่วฝักยาวค่ะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ แซ่บขนาดนะคะ ไปลองกินได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำยาขนมจีน